กิระได้ยินว่าโสราโทอันว่าพระราธะนั้นทุกตะพามโนเป็นพราหมณ์ผู้ถึงแล้วซึ่งยากอโหสิได้มีแล้วสาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีคิหิกาเลในการแห่งตนเป็นคฤหัสถ์ โสพามโนอันว่าพราหมณ์นั้นจินเตตวาคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเราชีวิตสามีจักเป็นอยู่สันติเกในสำนักภิกขุนังของภิกษุทั้งหลาย อิติดังนี้ คันตวาไปแล้ววิหารังสุวิหารกโรนโตกระทำอยู่ฐานังซึ่งที่อปหริตังให้เป็นที่มีของเขียวไปปราดแล้วสมัชชันโตกวาดอยู่ปริเวนังซึ่งบริเวณทะทันโตถวายอยู่วัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายมุขโทวนาทีนี้มีน้ำเป็นเครื่องล้างซึ่งหน้าเป็นต้นวสิอยู่แล้ววิหาเรในวิหาร ภิกขุปิแม้อันว่าภิกษุทั้งหลายสังคันหิงสุสงเคราะห์แล้วพามนังซึ่งพราหมณ์นางนั้นปณะแต่ว่าภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายณอิชันติย่อมไม่ปรารถนาตังพามนังปภาเชตุงเพื่ออันยังพราหมณ์นั้นให้บวช โสพรามโนอันว่าพราหมณ์นั้น อะลภมาโนเมื่อไม่ได้ปปชังซึ่งการบวชกิโสเป็นผู้ผอมอโหสิได้เป็นแล้ว อัฏฐครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งสัทธาอันว่าพระศาสดาโวโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่โลกังซึ่งโลกปัจจูสกาเลในการอันขจัดเฉพาะซึ่งมืด ทิสวาทรงเห็นแล้วพามนังซึ่งพราหมณ์ต่างนั้น อุปทาเรนโตทรงใคร่ครวญอยู่ว่า กิงกรานังนุโขอันว่าเหตุอะไรหนอแลภวิสติจักมี อิติดังนี้ ยัตวาทรงทราบแล้วว่าพรามโนอันว่าพราหมณ์อรหาเป็นพระอรหันต์ภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ สายันหสมเยวิหารจาริกังจะจารันโตวิยะเป็นราวกับว่าเสด็จเที่ยวไปอยู่สู่ที่จาริกในวิหารในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวันหุตวาเป็น คันตวาเสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักพามนัสสะของพราหมณ์ อาหะตรัสแล้วว่า พราหมณะดูก่อนพราหมณ์ตวังว่าเธอกโรนโตวิจารสีย่อมเที่ยวกระทำอยู่กิงซึ่งอะไร อิติดังนี้กิงตัวนี้จะโยกกำมังมาก็ได้ก็ได้นะครับให้แปลว่ากิงกำมังซึ่งกรรมอะไรก็ได้ โสพรามโนอันว่าพราหมณ์นั้นอาหะกราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อาหังอันว่าข้าพระองค์กโรมิย่อมกระย่อมกระทำวัตตปฏิวัตตังซึ่งวัดและวัดตอบ ภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาปุชิตรัสถามแล้วว่า ว่าข้อเลขไหนนะครับ แต่วังอันว่าเธอลพสิย่อมได้สังคหังซึ่งการสงเคราะห์สันติกาจากสำนักเตสังภิกขุนังของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นหรืออิติดังนี้ พรามโนอันว่าพราหมณ์อาหากราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้น อาหังอันว่าข้าพระองค์ละพามิย่อมได้วัตถุงซึ่งวัตถุอาหารมตังสักว่าอาหาร ปณะแต่ว่าภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายนะมังปภาเชนติย่อมไม่ ย่อม ไม่ยังข้าพระองค์ให้บวช อิติดังนี้ สัทธานว่าพระศาสดา ภิกขุสังฆังทรงยังหมู่แห่งภิกษุสันนิปาเตตวาให้ประชุมกันแล้วนิทานเนในเพราะเหตุเอตสมิงนั่น ปุจิตวาตรัสถามแล้วตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้นปุชิตรัสถามแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โกจิอันว่าใครๆสรันโตสรันโตระลึกได้อยู่ อธิกาลังซึ่งคุณอันบุคคลพึงกระทำยิ่งพามนัสสะของพราหมณ์อิมัสสะนี้อธิมีอยู่หรือ ประโยคนี้อธิคุมภาคนะครับโกจิเป็นประธานอธิมาจากอัสธาตุในความมีความเป็นนะครับลง กิริยาลงวิพัฒน์นะครับในอาขยาตนะครับ แปลงติ เป็นตถิรบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอธินะครับ อิติดังนี้ สารีปุตตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตร อาหะกราบทูลแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหังอันว่าข้าพระองค์สรามิย่อมระลึกได้ อายังพามโนอันว่าพราหมณ์นี้ ปุคลัง ยังบุคคลทาเปสิให้ถวายแล้วกตชูภิกขังซึ่งภิกษามีทัพพีหนึ่งเป็นประมาณอภิหตังอันอันบุคคลนำไปเฉพาะแล้วอัตโนเพื่อตน เมแก่ข้าพระองค์จรัตสะผู้เที่ยวไปอยู่ปินทายะเพื่อก้อนข้าวนะครับ หรือแปลว่าเพื่อบินดาก็ได้ ราชเหในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ อหังอันว่าข้าพระองค์สรามิย่อมระลึกได้อธิการังซึ่งคุณอันบุคคลมุขธรรมยิ่ง อิมัสสะ พรามนัสสะของของพราหมณ์นี้ อิติดังนี้ โสสารีปุตตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรนั้น วัจเมวัจเนขันเมื่อพระดำรัสว่า สารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรปนะก็ ตรงนี้รวบแปลนะครับเต เอวังกโตปการัง พามนังทุกโตโมเจตุง อันว่าอัน อันเธอ เปลื้อง ซึ่งพราหมณ์ผู้มีอุปการะกระทำแล้วอย่างนี้ จากทุกข์ณวัตติย่อมไม่ควร กิ่งหรืออิติดังนี้ สัทธาราอันพระศาสดาวุตเตตรัสแล้ว ในประโยครวบแปลนะครับตรงแปลเป็นประธานในประโยคนะครับแปลว่าอันว่า วัตวากราบทูลแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สาธุอันว่าดีละอหังอันว่าข้าพระองค์ ตังพมนังยังพราหมณ์นั้นพระพาเชษสามิจักให้บวชอิติดังนี้